ทำไมกองทัพไม่มีงบประมาณกลาโหมในปีละ200,000 ล้านบาททำไมถึงยามศึกยามสงครามเนี่ยใน7จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยทำไมประชาชนจะต้องช่วยกันบริจาค ทั้งเงินทองสิ่งของอาหารหยูกยา ทำไมกองทัพไม่มีงบประมาณหรือยังไง
งบประมาณแสนสองแสนล้านบาทนั้น เกินครึ่งเป็นเงินเดือนของข้าราชการของเบี้ยเลี้ยงน้องๆทหาร นะครับเกินครึ่ง เป็นค่าจ้างเป็นเงินเดือนของตั้งแต่ลูกจ้างขึ้นมาและส่วนหนึ่งจะเป็นงบสำหรับจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ให้มันทันสมัย ให้มันสู้กับประเทศเพื่อนบ้านเราได้ ซึ่งจะต้องตั้งงบประมาณไว้ล่วงหน้า2 ปีนู่นนะครับ กว่าจะซื้อได้ อย่างปี 70เนี่ยเริ่มพิจารณาแล้ววันนี้ มันไม่ได้มาทันทีนะเงินพวกนี้ ไม่ได้ทันที ทีนี้พอไปการรบการเกิดขึ้นเนี่ย ระยะทางมันประมาณ 1,000 กิโลเมตร ชายแดนเนี่ย ลวดหนามเราต้องการเนี่ย หลายร้อยตารางหลายร้อยกิโลเมตรลวดหนาม
ค่ะ
ขอเบิกเงินหลวงมาซื้อลวดหนามหน่อย เงินหลวงอยู่ไหนครับ
6 เดือน
จัดซื้อจัดจ้าง เอา e-bidding มาสู้กัน อีก3 เดือนทันไหมลูกพี่โอ้3 เดือนกูเขาก็มาเอาที่ดินคืนแล้ว พี่นี้ตรงนี้แหละเราถึงอยากบริจาคเอาพี่น้องคนไหนข้าบดีท่านไหนเจ้าของโรงงานผลิตลวดหนาม ต้องการยินดีนะครับเขาก็ขนมาให้ พอขนมาให้ปุ๊บก็กลายเป็นว่าอีกฝ่ายไปโจมตีว่า ทหารเอางบประมาณไปไหนหมด บางอย่างมันเร่งด่วนมันรอไม่ได้ครับ มันรอไม่ได้ยุทโธปกรณ์หลายอย่าง อย่างโดรนลาดตระเวนเนี่ยมันรอไม่ได้ จะไปจัดซื้อจัดจ้างงบหลวงเนี่ยมันไม่ได้ทันทีครับ พี่น้องเราจะเอากี่ตัวอย่างอาจารย์ปานเทพเนี่ยท่านก็เจ้ากี่ตัวไม่ทับโอ้ผมอยากได้เยอะเลยครับอาจารย์ผมไม่เอาเงินนะ อย่าเอาเงินมาให้ผมผมเอาของ รีบเอามาเอามาก็ไปจุ่มไปฝึกกันอยู่ตรงนั้นน่ะมันแข่งเป็นวินาทีกับชีวิตลูกน้อง มันเร็วมากครับ5 วันจบแล้วนั่นถ้าคุณมาหลัง5 วันเนี่ยไม่หนีเอาหนีไม่ใช้ประโยชน์ มันเร่งด่วน